สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยรอบที่สองของการแข่งขันวิญญาณยุทธเยาวชนระดับสูงทั่วแดนได้แข่งขันกันสำเร็จแล้ว สี่สิบสอง ทีมได้ผ่านเข้าสู่รอบที่สามในบรรดา สี่สิบสอง ทีมนั้นมีเพียง สามสิบสอง ทีมเท่านั้นที่สามารถผ่านเข้าสู่เวทีแบบปัดเศษนั่นก็ขึ้นอยู่กับผลงานของพวกเขาในรอบแบบแพ้คัดออกรอบที่สามทีมสำนักถังโชคไม่ดีนักที่สุยซันสือจับสลากพบกับโรงเรียนวิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยันจันทราอย่างไรก็ตามทีมสำนักถังเลือกที่จะยอมแพ้เพราะว่าพวกเขาต้องรักษาพลังงานไว้ในรอบต่อไปและฮั่วหวีเฮาและเหอไซโถก็ยังมีการแข่งขันใต้ดินในตอนกลางคืนท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ยังสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เพราะผลงานที่โดดเด่นของพวกเขาในการแข่งขันรอบแรกที่ว่าวีเฮาเอาชนะคู่ต่อสู้ทั้งเจ็ดคนได้ด้วยตัวเพียงคนเดียวและผลงานที่โดดเด่นในรอบที่สองการแข่งขันแบบแพ้คัดออกในรอบที่สามจบลงด้วยความเศร้าสลดใจในรอบนี้มีผู้เสียชีวิตห้ารายและบาดเจ็บสาหัสมากกว่ายี่สิบรายหลังจากรอบคัดเลือกรอบที่สามจบลงมีการพักหนึ่งวันก่อนทำการพิธีจับสลากการแข่งขันวิศวกรวิญญาณแห่งเมืองแห่งแสงที่จัดโดยโลกใต้ดินก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในวันเดียวกันเมื่อฮั่วบีเฮาและอีกสามคนมาถึงโรงแรมซิงเซเฉินอันก็รออยู่ที่ประตูเพื่อต้อนรับพวกเขาแล้วตอนนี้พวกเขามีเวลาแน่นอนแล้วพวกเขาจึงมาทันนายท่านมาแล้วเหรอเฉินอันมองไปที่ฮั่วบีเฮาและก้าวไปข้างหน้าก่อนที่จะโค้งคำนับด้วยความเคารพฮั่วบีเฮาก็พูดว่าใช่แล้วเจ้าได้ทำในสิ่งที่ข้าขอให้เจ้าทำหรือยังเฉินอันก็รีบพูดว่าท่านไม่ต้องห่วงทุกอย่างพร้อมแล้วและข้าก็ไม่ได้เปิดเผยให้ใครทราบเกี่ยวกับการเข้าร่วมการแข่งขันของท่านตามข้ามาที่ห้อง วี ไอ พี เพื่อพักผ่อนก่อนแล้วข้าจะส่งข้อมูลที่ข้ารวบรวมให้ท่านฮั่วบีเฮาก็พูดอย่างเท่ว่านำทางไปเฉินอันพาพวกเขาไปที่ห้องโถงขนาดใหญ่ถัดจากห้องโถงสีทองใต้ดินเขาสั่งให้ลูกน้องเสิร์ฟผลไม้และเครื่องดื่มต่างๆเขาหยิบเอกสารออกมาและมอบให้ฮั่วบีเฮาฮั่วบีเฮารับเอกสารและมองดูสองสามครั้งแล้วพูดว่าอธิบายให้ข้าฟังครับเฉินอันกล่าวว่าการแข่งขันของเราจัดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้คนทั่วไปเข้ามามีส่วนร่วมโดยใช้ประโยชน์จากฝูงชนจำนวนมากที่อยู่ในเมืองแห่งแสงในปัจจุบันดังนั้นเราจึงเปิดการเดิมพันตั้งแต่ต้นรอบคัดเลือกการเดิมพันรอบนี้ง่ายมากเนื่องจากมีวิศวกรวิญญาณมากมายที่เข้าร่วมมีจำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้าคนการเดิมพันอาจเป็นเรื่องลำบากมากมันจะดีกว่าที่จะเดิมพันกับจำนวนคนที่เหลืออยู่ว่าจะเหลือเป็นจำนวนเลขคู่หรือเลขคี่นอกจากนี้ยังมีการเดิมพันที่หลากหลายยิ่งอัตราต่อรองน้อยกว่าการจ่ายเงินก็จะยิ่งต่ำลงยิ่งอัตราต่อรองสูงขึ้นการจ่ายเงินก็จะยิ่งสูงขึ้นตัวอย่างเช่นการจ่ายเงินของท่านจะเท่ากับหนึ่งเท่าของเงินเดิมพันของท่านถ้าจำนวนของวิศวกรวิญญาณที่มีคุณสมบัติในรอบต่อไปเป็นสองเท่าขณะที่เขาพูดเขาก็ยื่นการ์ดทองคำให้ฮั่วหวีเฮาและเขาก็กล่าวว่านี่คือเงินจากการเดิมพันครั้งก่อนของท่านเราได้สร้างการชำระเงินของท่านแล้วไม่ต้องห่วงมีเพียงข้าคนเดียวที่รู้เกี่ยวกับทุกอย่างของท่านและจะไม่รายงานถึงเบื้องบนอย่างไรก็ตามข้าต้องเตือนท่านว่าข้าจะเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินในสองรอบแรกเท่านั้นตั้งแต่รอบที่สามเป็นต้นไปจะมีคนจากเบื้องบนมาเป็นประธานเป็นการส่วนตัวระวังให้มากกว่านี้จะดีกว่าฮั่วหวีเฮาพยักหน้าและพูดว่าบอกข้ามาเกี่ยวกับรางวัลเฉินอันก็พูดว่าหากท่านผ่านรอบคัดเลือกรางวัลของท่านจะเป็นเหรียญทองวิญญาณ ห้าพัน เหรียญข้าได้เพิ่มลงในบัตรของท่านแล้วผู้ชนะของรอบวันนี้สามารถเลือกโลหะหายากหนึ่งในยี่สิบแปดอย่างที่เราเสนอให้เป็นรางวัลท่านสามารถเอามันกลับไปได้หนึ่งกิโลกรัมหากท่านชนะในรอบต่อไป ท่านสามารถเอามันกลับไปได้สามกิโลกรัมจำนวนจะเพิ่มขึ้นในแต่ละรอบเมื่อมีคนเหลือน้อยกว่าสิบคนเราจะแนะนำโลหะหายากห้าชนิดที่ยังไม่มีการสรุปว่าปริมาณที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรการแข่งขันที่แท้จริงคือรอบชิงชนะเลิศระหว่างเราและอีกสองพันธมิตรเมื่อถึงเวลานั้นทั้งสามพันธมิตรจะส่งวิศวกรวิญญาณที่ได้รับชัยชนะไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศคนที่เป็นแชมป์จะได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเราที่ทำได้ในงานแข่งขันครั้งนี้เป็นรางวัลในขณะเดียวกันแชมป์จะได้รับโลหะหายากหนึ่งร้อยกิโลกรัมและสามารถเลือกโลหะหายากแต่ละชนิดจำนวนเท่าใดก็ได้ตราบใดที่จำนวนสุดท้ายมีไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลกรัมนอกจากนี้เขายังจะได้รับรางวัลเป็นโลหะพิเศษอย่างละหนึ่งกิโลกรัมของโลหะหายากทั้งห้าที่มีมูลค่ารวมอย่างน้อยมากกว่าสิบล้านเหรียญทองวิญญาณเป็นเพราะรางวัลเหล่านี้ที่ทำให้วิศวกรวิญญาณที่โดดเด่นหลายคนถูกดึงดูดให้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้เนื่องจากท่านและพี่ชายของท่านเป็นวิศวกรวิญญาณระดับหกจึงมีโอกาสสูงที่ท่านจะชนะการแข่งขันครั้งนี้
แต่ว่าในอนิเมะฮั่วหวีเฮาและเหอไซโถเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดแล้วนะครับฮั่วหวีเฮาถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่า
น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเดิมพันได้ในวันนี้วันนี้เราจะแข่งอะไรกัน
เส้นสีดำสามเส้นปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเฉินอันและเขาก็แอบสับแช่งในใจว่า
แม้ว่าเจ้าจะเป็นคนเก่งก็ตามแต่ก็น่าหัวเราะที่เจ้าไม่รู้ว่าการแข่งขันนั้นคืออะไรทั้งที่เจ้ามาที่นี่เพื่อทดสอบฝีมือกับคนอื่น
แม้ว่าเขาจะคิดสิ่งนี้อยู่ในใจแต่เขาก็ไม่กล้าพูดออกมาดังๆเขารีบพูดว่า
ในรอบนี้วิศวกรวิญญาณจำเป็นต้องสร้างอาวุธวิญญาณตามที่กำหนดยิ่งคุณภาพสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นเนื่องจากนี่เป็นรอบแรกเราจึงจัดเตรียมทรัพยากรทั้งหมดและวิศวกรวิญญาณทุกคนสามารถออกจากอาวุธวิญญาณที่สร้างขึ้นได้แต่ข้อกำหนดนั้นเข้มงวดกว่าเล็กน้อยมีอุปสรรคที่ยากกว่าเล็กน้อยที่จะเอาชนะ
ฮั่วหวีเฮาพูดอย่างใจร้อนว่า
อย่าพูดเรื่องไร้สาระให้มันมากนักข้าอยากรู้ว่าหัวข้อนี้เกี่ยวกับอะไร
เฉินอันก็รีบพูดว่า
รอบนี้เกี่ยวกับการสร้างขวดนมจะต้องแล้วเสร็จภายในหกชั่วโมงขวดนมจะต้องมีระดับสามขึ้นไปใครก็ตามที่ไม่สามารถทำภารกิจนี้ได้จะถูกกำจัด
แม้ว่าจะเป็นอาวุธวิญญาณระดับสามแต่การสร้างขวดนมวิญญาณนั้นซับซ้อนมากมันเปรียบเทียบได้กับอาวุธวิญญาณระดับสี่ทั่วไปมันยากกว่ารอบคัดเลือกครั้งก่อนมากฮั่วหวีเฮาพยักหน้าและพูดว่า
น่าสนใจเจ้าออกไปก่อนแจ้งให้เราทราบเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นครับ
เฉินอันตอบตกลงและออกจากห้องไปเหอไซโถกลัวว่าจะมีอาวุธวิญญาณที่ใช้ในการดักฟังพวกเขาดังนั้นเขาจึงมองฮั่วหวีเฮาด้วยความอยากรู้อยากเห็นความคิดของฮั่วหวีเฮาก็ผุดขึ้นในใจของเหอไซโถว่า
รอบนี้ข้าต้องการให้เฉินอันมั่นใจมากขึ้นว่าเรามาจากลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พี่ลองทำแบบนี้นะ
เฉินอันเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินและยังต้องจัดเตรียมสิ่งต่างๆมากมายสำหรับการแข่งขันเขายุ่งมากโดยธรรมชาติคนที่มาแจ้งฮั่วหวีเฮาคือผู้ช่วยของเขาว่าการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วหวังตงเอ๋อและนานายังคงอยู่ในห้อง วี ไอ พี เหอไซโถผลักฮั่วหวีเฮาเข้าไปในห้องโถงสีทองครั้งนี้พวกเขาไม่ได้ประเมินคนอื่นตามไปอีกต่อไปแล้วในตอนท้ายของการคัดเลือกหลายคนประหลาดใจกับการสังหารโชคดีที่เป็นแค่รอบคัดเลือกและไม่มีบุคคลสำคัญมาชมมิฉะนั้นเฉินอันจะไม่สามารถปกปิดความจริงได้แม้ว่าเขาจะต้องการก็ตามหลายคนมองไปทางอื่นเมื่อเห็นฮั่วหวีเฮานั่งอยู่บนรถเข็นพวกเขาไม่กล้ามองเขาแม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าฮั่วหวีเฮาทำได้อย่างไรในตอนนั้นแต่ว่าวิธีที่เขานั้นทำให้หัวของว่านหวังระเบิดมันก็ยังโหดร้ายเกินไปไม่ใช่แค่นักพนัน วี ไอ พี ที่แสดงความเคารพต่อฮั่วหวีเฮาและเหอไซโถมากขึ้นแม้แต่พนักงานที่ทำงานในห้องโถงก็ให้ความเคารพมากขึ้นเมื่อเห็นทั้งสองคนการตายของว่านหวังเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าใครคือฮั่วหวีเฮาและเหอไซโถแต่ว่าเฉินอันได้ออกคำสั่งให้ปิดปากไม่มีใครอยากเป็นเหมือนว่านหวังคนที่สองภายใต้การแนะนำของผู้ใต้บังคับบัญชาของเฉินอันฮั่วหวีเฮาและเหอไซโถได้รับเชิญโดยตรงไปยังตรงกลางของเวทีทรงกลมซึ่งเป็นจุดที่สะดุดตามากกว่าเล็กน้อยโต๊ะโลหะสองโต๊ะถูกเคลื่อนย้ายเข้าหากันและพื้นผิวสีเงินขาวของโต๊ะเหล่านี้ไม่สะท้อนแสงใดๆแม้แต่ภายใต้แสงไฟสว่างจ้านอกจากอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆที่ใช้สำหรับการสร้างอาวุธวิญญาณแล้วยังมีการนำเสนอโลหะที่แตกต่างกันทั้งหมดสิบชนิดบนโต๊ะสร้างอาวุธวิญญาณสามชิ้นเป็นโลหะหายากซึ่งเหมาะสำหรับการสร้างแกนพลังวงแหวนเวทของขวัญวิญญาณอีกเจ็ดชิ้นไม่ได้เป็นโลหะหายากแต่ว่าพวกมันยังเป็นโลหะที่มีคุณภาพสูงที่มีราคาค่อนข้างสูงเช่นกันและยังมีอยู่ในปริมาณที่เพียงพอโลหะเจ็ดชิ้นนี้มีน้ำหนักมากกว่าสามกิโลกรัมในขณะที่โลหะหายากทั้งสามชิ้นมีมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมนี่เป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพันธมิตรซีชุยมีความมั่งคั่งมากเพียงใดเหอไซโถผลักรถเข็นของฮั่วหวีเฮาไปที่หลังโต๊ะเหล็กตัวหนึ่งจากนั้นเขาก็เดินไปอีกโต๊ะหนึ่งณจุดนี้วิศวกรวิญญาณทุกคนที่เขาร่วมกันแข่งขันได้มาถึงแล้วเฉินอันจงใจให้ทั้งสองคนมาถึงเป็นคนสุดท้ายความตั้งใจของเฉินอันนั้นดีมากเขาไม่ต้องการให้พวกเขารอคนอื่นอย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งสองคนก็กลายเป็นจุดสนใจของนักพนันทุกคน
เงียบการแข่งขันจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในอีกห้านาทีข้าเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินของการแข่งขันรอบนี้ขอย้ำกติกาอีกครั้งสำหรับแขกทุกคนในห้องโถงทองคำไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ส่งเสียงใดๆในขณะที่วิศวกรวิญญาณกำลังสร้างอาวุธวิญญาณของเขาใครฝ่าฝืนกฎนี้จะถูกไล่ออกจากสถานที่แต่ว่าอย่ากังวลหลังจากรอบนี้วิศวกรวิญญาณที่เหลือทั้งหมดจะได้รับอนุญาตให้แข่งขันบนเวทีในรอบต่อเนื่องเราสามารถใช้โล่วิญญาณเพื่อกันเสียงรบกวนใดๆได้และพวกท่านทุกคนจะสามารถพูดได้อย่างอิสระแต่ข้าขอให้ทุกคนอดทนในรอบนี้วิศวกรวิญญาณทุกคนโปรดทราบข้าจะประกาศเป้าหมายของรอบนี้ในรอบนี้พวกท่านทุกคนจะต้องสร้างอาวุธวิญญาณตามหัวข้อที่กำหนดท่านต้องสร้างอาวุธวิญญาณที่มีระดับสามขึ้นไปหากท่านสร้างขวัญนงวิญญาณระดับสี่ได้ท่านจะได้รับการยกเว้นจากรอบถัดไปและเข้าสู่รอบที่สามได้โดยตรงท่านจะมีเวลาหกชั่วโมงสำหรับรอบนี้ใครไม่สำเร็จงานนี้จะถูกคัดออกโปรดเตรียมตัวให้พร้อม
ห้านาทีผ่านไปอย่างรวดเร็วและการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้นด้วยเสียงตะโกนจากเฉินอันอีกครั้งทางห้องโถงเงียบลงและวิศวกรวิญญาณทั้งหมดก็เริ่มยุ่งเหอไส้โถมองไปที่ว่าหวีเฮาแล้วเขาก็พูดว่า
หวีเฮาเราสามารถข้ามรอบต่อไปได้ถ้าเราทำขวัญนมระดับสี่เราควรจะทำไหม
ว่าหวีเฮาส่ายหัวและพูดว่า
ทำตามแผนที่วางไว้อย่าทำตัวโดดเด่นจนเกินไปเฉินอันคนนี้เป็นคนงี่เง่าเขาทำให้เราถูกดึงดูดความสนใจของผู้คนแล้วเราสามารถหารายได้ได้ก็ต่อเมื่อเรายังคงอยู่ในสถานะต่ำหากเราอยู่ในความสนใจมันจะเป็นการยากที่จะเดิมพัน
จากนั้นพวกเขาก็เริ่มสร้างขนนมวิญญาณโดยใช้โลหะที่เหมาะสมและหยิบอุปกรณ์บนโต๊ะเพื่อสร้างอาวุธวิญญาณเหอไส้โถพยายามทำให้อาวุธวิญญาณของเขาเสร็จล่าช้าไปสองชั่วโมงหลังจากวิศวกรวิญญาณมากกว่าสิบคนได้ส่งงานของพวกเขาแล้วเขาก็ค่อยๆเสร็จสิ้นการสร้างขวัญนมวิญญาณของเขาว่าหวีเฮาก็เริ่มรวบรวมส่วนประกอบสุดท้ายของขวัญนมวิญญาณของเขาเนื่องจากเขาใช้มือเดียวเขาจึงไม่อาจจะว่องไว และคล่องตัวเหมือนกับตอนที่เขานั้นใช้สองมือ อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้เร่งรีบหรือช้า เขาใช้โต๊ะสร้างอาวุธวิญญาณเพื่อช่วยเหลือตัวเองอย่างมาก ในที่สุดเขาก็สามารถสร้างขวดนมสีเขียวที่สวยงามได้สำเร็จฮั่วหวีเฮาถอนหายใจยาว ขณะที่เขาเงยหน้าขึ้น เขาเผยสีหน้ายินดี ในบรรดาอาวุธวิญญาณระดับสามทั้งหมดที่เขาเคยสร้างมา นี่เป็นอาวุธวิญญาณที่น่าพอใจมากที่สุดอย่างแน่นอน เขาทำสำเร็จด้วยมีดแกะสลักธรรมดา เขาได้แกะสลักมันอย่างพิถีพิถัน และใช้การเปลี่ยนแปลงโลหะที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ในเงินฟ้าวิญญาณที่มั่นคง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเขา แม้ว่ามันจะเป็นเพียงอาวุธวิญญาณระดับสามแต่ฮั่วหวีเฮาก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ เหอไซโถยิ้ม ขณะที่ถามฮั่วหวีเฮาว่าเสร็จแล้วเหรอ ใช่ เสร็จแล้วฮั่วหวีเฮาส่งขวดนมวิญญาณของเขาไปให้เหอไซโถ มีผู้ตัดสินยืนอยู่ด้านหลังของทุกคน เมื่อผู้ตัดสินที่อยู่ด้านหลังฮั่วหวีเฮาเห็นสิ่งที่เขาทำเขาก็มองเขาด้วยท่าทางไม่พอใจ อย่างไรก็ตาม เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเฉินอัน เหอไซโถวางขวดนมที่ฮั่วหวีเฮาสร้างขึ้นข้างขวดนมของเขาเอง ทั้งคู่ใช้วัสดุเดียวกัน แต่ว่าขวดนมของฮั่วหวีเฮานั้นยาวกว่าของเขาเล็กน้อย หลังจากที่เขาสัมผัสขวดนมของฮั่วหวีเฮาใบหน้าของเขาก็แสดงความตกตะลึงทันที เหอไซโถเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดอยู่แล้ว และก็ถือได้ว่าเป็นวิศวกรวิญญาณระดับสูงในโรงเรียนเสือไหลเคอเขาเป็นหนึ่งในคนที่ดีที่สุด สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าฟ้านหวียังไม่ได้เป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้านี่หมายความว่าวิศวกรวิญญาณระดับแปดแข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนเสือไหลเคอแน่นอนว่าเซียนจิเหวินไม่ได้รวมอยู่ด้วยเซียนจิเหวินยังเป็นวิศวกรวิญญาณระดับแปดแต่เขาแตกต่างจากฟ้านหวีเขาเป็นหัวหน้านักวิจัยของหอมิงเต๋อในแง่ของความรู้ทางทฤษฎี และความสามารถต่างๆ เขาได้มาถึงระดับเก้าแล้ว เพียงแต่ระดับพลังวิญญาณของเขายังไม่ถึงมาตรฐานนั้น ยิ่งระดับของวิศวกรวิญญาณสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องการความต้องการพลังวิญญาณมากขึ้น เมื่อสร้างอาวุธวิญญาณในระดับของฮั่วหวีเฮาเขาสามารถสร้างอาวุธวิญญาณระดับหกได้ เนื่องจากความจริงที่ว่าพลังวิญญาณโดยรวมของเขานั้นมากกว่าค่าเฉลี่ย เนื่องจากวิญญาณยุทธคู่ของเขาเป็นผลให้เขาได้รับพิจารณา เป็นวิศวกรวิญญาณระดับหกถึงอย่างนั้น เมื่อเขาไปถึงวิศวกรวิญญาณระดับแปดเขาจะไม่มีทางสร้างอาวุธวิญญาณระดับเก้าได้ ถ้าหากไม่มีความแข็งแกร่งอันทรงพลังของระดับราชทินนามพรหมยุทธ์มันก็เป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะสร้างอาวุธวิญญาณระดับเก้าให้สำเร็จได้ การกระทำที่หุนหันพลันแล่นมีแต่จะเป็นอันตรายต่อชีวิตของเขาเองเช่นจิวันได้เตือนฮั่วหวีเฮามากกว่าหนึ่งครั้ง ว่าเขาไม่สามารถประเมินความสามารถของเขาไว้สูงเกินไปได้ วิศวกรวิญญาณหลายคนได้เสียชีวิตด้วยน้ำมือของการทดลองของเขาเองฮั่วหวีเฮาก็ระมัดระวังอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ความรู้สึกแรกของเหอไซโถเมื่อเขาจับอาวุธวิญญาณของฮั่วหวีเฮาคือความสมดุล มันคือความรู้สึกสมดุลที่อธิบายไม่ได้ราวกับว่านี่ไม่ใช่อาวุธวิญญาณเลย แต่เป็นชิ้นส่วนของโลหะที่มีพื้นผิวและความหนาแน่นเท่ากันทุกประการ ทุกตำแหน่งของขวดนมทำให้เขารู้สึกเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรืออย่างอื่นก็ตาม ความรู้สึกนี้ช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน ขวดนมวิญญาณของเหอไซโถมีความสมดุลน้อยกว่ามาก เมื่อเทียบกับขวดนมของฮั่วหวีเฮาแม้ว่ามันจะดูคล้ายกันในแง่รูปลักษณ์ก็ตามเหอไซโถอดไม่ได้ที่จะชื่นชมฮั่วหวีเฮาว่าน้องชายขวดนมระดับสามของเจ้าไม่ใช่ขวดนมระดับสี่แต่ว่ามันยังดีกว่าระดับสี่ฮั่วหวีเฮาหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าตอนนี้ข้ารู้สึกดีมาก ดูเหมือนว่าความตึงเครียดเล็กน้อยที่เกิดขึ้นจากสภาพการแข่งขันแบบนี้จะช่วยให้ข้ามีสมาธิดีขึ้น มีบุคคลภายนอกอยู่ข้างๆและด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่สามารถพูดได้โดยธรรมชาติว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ทดสอบพลังจิตที่อยู่ในระดับมีรูปไร้ร่างเข้าในการสร้างอาวุธวิญญาณเหอไซโถโบกมือเรียกผู้ตัดสินที่อยู่ข้างหลังเขาเขาส่งขวดนมของฮั่วหวีเฮาและของเขาให้ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินทั้งสองถือขวดนมตามลำดับแล้วพูดว่า
ากรุณารอสักครู่เราต้องไปหาหัวหน้าผู้ตัดสินเพื่อทดสอบขวดนมของท่านหลังจากการทดสอบเสร็จสิ้นแล้วเท่านั้นเราจึงจะตัดสินผลลัพธ์ของท่านได้
ฮั่วหวีเฮาส่งสัญญาณให้พวกเขาออกไปเขาและเหอไส้โถมองหน้ากันและเผยรอยยิ้มที่มั่นใจมากด้วยเหตุผลบางอย่างฮั่วหวีเฮารู้สึกว่าดวงตาของเหอไส้โถสว่างมากในวันนี้อาจเป็นเพราะการแข่งขันวิศวกรวิญญาณเป็นสิ่งที่เขาชอบจริงๆฮั่วหวีเฮาสามารถสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นที่มาจากเขาไม่นานเฉินอันก็เดินมาเขากำลังถือขวดนมที่ฮั่วหวีเฮาและเหอไส้โถสร้างขึ้นเขาประหลาดใจอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้เขามาถึงที่ด้านหน้าของฮั่วหวีเฮาและถามเบาๆว่า
นี่เป็นผลงานของท่านหรือไม่
เขายื่นขวดนมที่ฮั่วหวีเฮาสร้างขึ้นให้กับฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮารับขวดนมวิญญาณของเขาและพยักหน้าเฉินอันสูดหายใจเข้าลึกๆและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเคารพในขณะที่เขาพูดว่า
มันสมบูรณ์แบบ
ความชื่นชมของเขาในเวลานี้มาจากใจล้วนๆในครั้งแรกเขาไม่ได้เคารพฮั่วหวีเฮาจากใจเขาแค่เสแสร้งทำเท่านั้นเนื่องจากเขาหวาดกลัวเพราะฮั่วหวีเฮาได้แสดงความสามารถของวิญญาจารย์ปีศาจท้ายที่สุดแล้วผู้ที่อยู่เบื้องบนขององค์กรใต้ดินคือลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ฮั่วหวีเฮายิ้มเล็กน้อยและถามว่า
พวกเราผ่านแล้วเหรอ
เฉินอันก็ตอบโดยไม่ลังเลว่า
แน่นอนหลังจากที่ได้เห็นผลงานของท่านในวันนี้เขามั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าท่านจะเป็นตัวแทนของพันธมิตรซีซุยของเราในการต่อสู้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาจะไม่ส่งขวดนมของท่านนี่มันเป็นความลับของหอมิงเต๋อท่านไม่ได้ติดตั้งส่วนประกอบทำลายตัวเองใช่ไหม
ฮั่วหวีเฮากล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า
ถ้าข้าเพิ่มองค์ประกอบดังกล่าวมันจะไม่สมบูรณ์แบบใช่ไหมข้าจะให้มันกับเจ้าหากเจ้าประสบปัญหาจากสิ่งนี้ในอนาคตเจ้าจะต้องรับผิดชอบท่านให้ข้าเหรอ
เฉินอันตกใจมากแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันเป็นขวดนมระดับสามแต่เขาได้ทดสอบแล้วและก็พบว่าแม้แต่ขวดนมระดับสี่ธรรมดาไม่สามารถจัดการกับพลังวิญญาณที่บรรจุได้มันสามารถทำงานได้เหมือนกับขวดนมระดับสี่ที่มีโครงสร้างของขวดนมระดับสามมันวิเศษมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาตกใจมากกับระบบปิดผนึกที่ติดอยู่กับขวดนมใช่แล้วขวดนมที่ว่าวีเฮาสร้างนั้นคือขวดนมปิดผนึกแม้ว่าขวดนมจะมีราคาแพงแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่เฉินอันตกใจเขาตกใจกับเทคนิคของฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮาไม่ได้ทำเครื่องหมายขวดนมหรือติดตั้งส่วนประกอบที่ทำลายตัวเองนอกจากนี้ยังหมายความว่าเขาสามารถรื้อขวดนมนี้เพื่อศึกษาว่าฮั่วหวีเฮาสามารถสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรสำหรับเขานี่คือสิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินฮั่วหวีเฮากล่าวว่า
มอบใบรับรองคุณสมบัติให้พวกเราเพื่อเข้าสู่รอบต่อไปแล้วเราจะกลับไป
เฉินอันสูดลมหายใจเข้าลึกๆและมองดูฮั่วหวีเฮาด้วยความเคารพนอกจากความชื่นชมในดวงตาของเขาแล้วยังมีอารมณ์อื่นๆอีกด้วยเฉินอันพูดว่า
เขาไม่สามารถขอบคุณให้เพียงพอสำหรับความเอื้ออาทรของท่านไม่ต้องห่วงข้าจะพยายามทำอย่างเต็มที่กับทุกสิ่งที่ท่านบอกข้า
ฮั่วหวีเฮาโบกมือและพูดว่า
เจ้าสามารถหาโลหะหายากที่สุดเท่าที่เจ้าจะทำได้มาให้ข้าได้หรือไม่ข้ายินดีที่จะซื้อพวกมันเจ้าควรรู้ว่าวิศวกรวิญญาณอย่างเราต้องการโลหะหายากมากแค่ไหนหากไม่มีปริมาณเพียงพอเราจะทำการทดลองบางอย่างไม่ได้และมันก็ไม่สะดวกสำหรับเราที่จะออกไปข้างนอกด้วย
เฉินอันก็ตอบโดยไม่ลังเลว่า
ตกลงตกลงข้าจะช่วยท่านรวบรวมโลหะหายากทุกประเภท
ฮั่วหวีเฮายกมือขึ้นและขวดโลหะหายากที่เหลืออยู่บนโต๊ะลงในอาวุธวิญญาณคลังเก็บของไพลินแสงดาราของเขาหลังจากได้รับใบรับรองคุณสมบัติเพื่อเข้าสู่รอบต่อไปจากเฉินอันแล้วเหอไส้โถก็ผลักรถเข็นของฮั่วหวีเฮาออกจากเวทีเหอไส้โถก็ไม่ได้ยืนเฉยๆเช่นกันเขายังได้นำโลหะหายากทั้งหมดที่เหลืออยู่บนโต๊ะลงในอาวุธวิญญาณประเภทคลังเก็บของของเขาก่อนออกจากห้องโถงฮั่วหวีเฮายังได้ให้คำแนะนำแก่เฉินอันเขากลับมาพบหวังตงเอ๋อและนานาและพากันออกจากโรงแรมชิงเช กลับไปที่โรงแรมหมิงเย่เมื่อพวกเขาใกล้จะถึงโรงแรมหมิงเย่เหอไซโถก็ถามฮั่วหวีเฮาว่า
น้องชายเจ้าเชื่อใจคนนั้นได้จริงๆเหรอ
ฮั่วหวีเฮายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า
ไม่น่าจะมีปัญหาในระยะสั้นในใจของเขาเขาเชื่อว่าข้าเป็นบุคคลสำคัญในลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ข้ายังให้ผลประโยชน์แก่เขาเขาจะไม่ทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อเราก่อนที่ผลประโยชน์เหล่านั้นจะหายไปการช่วยเหลือเราจะทำให้เขาได้ผลกำไรมหาศาลข้าได้พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วในวันนี้ถ้าท่านเป็นเขาท่านจะทำอย่างไรข้าเชื่อว่าเฉินอันเป็นคนฉลาดคนฉลาดจะทำสิ่งที่ฉลาดและอย่างน้อยที่สุดแม้ว่าเขาจะรายงานเราต่อพันธมิตรชีชุยก็ตามเมื่อใดก็ตามที่มีอันตรายข้าจะมีการรับรู้ล่วงหน้าและเราจะถอยออกมาเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาใหญ่
ทันทีที่เขาพูดสิ่งนี้ร่างกายของเขาก็แข็งทื่อเล็กน้อยการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกันสายตาของวังตงเอ๋อจับจ้องไปที่เขาอยู่เสมอเมื่อเห็นว่าร่างกายของเขาแข็งทื่อนางก็ถามอย่างรวดเร็วว่าวีเฮาเป็นอะไรไปว่าวีเฮายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่า
ข้าเพิ่งพูดถึงลางสังหรณ์แต่ว่าทำไมมันถึงมีลางสังหรณ์จู่ๆข้าก็รู้สึกประหลาดใจมากแล้วก็ว่ามีบางสิ่งที่สำคัญกำลังจะเกิดขึ้นนอกจากนี้มันยังเป็นสิ่งไม่ดีสำหรับเราอีกด้วย
หวังตงเอ๋อเหอเซโถและนานาเริ่มตื่นตัวทันทีพวกเขาช้าลงและฮั่วหวีเฮาก็ปลดปล่อยแบ่งปันพลังจิตตรวจจับของเขาเพื่อสำรวจสถานการณ์โดยรอบแต่ว่าเขาไม่พบอะไรเลยทุกอย่างเป็นปกติอย่างไรก็ตามความรู้สึกนั้นดูเหมือนจะไม่หายไปพวกเขาไม่ได้ค้นพบอะไรเลยแม้กระทั่งตอนที่พวกเขาไปถึงห้องพักที่โรงแรมเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ